พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักภายหลังจากที่อยู่กับหมู่คณะในระยะหนึ่งที่อันทิโอก เปาโลก็ได้เดินทางต่อไปในฐานะธรรมทูตและเพื่ออภิบาลบรรดาศิษย์ในที่ต่างๆ ท่านออกจากที่อันทิโอกไปยังแคว้นกาลาเทียและฟริเจีย เปาโลตั้งใจที่จะเสริมสร้างความเชื่อของคริสตชนให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น ท่านมีการที่จะกลับไปยังที่ที่ซึ่งพระศาสนจักรได้ก่อร่างขึ้นมาแล้ว เพราะท่านปรารถนาที่จะสร้างให้บรรดาศิษย์ได้ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การประกาศให้กลับใจอย่างผิวเผินเท่านั้น งานติดตามคริสตชนนี้สำคัญมากสำหรับท่าน เพราะการล้างบาปเป็นจุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดสิ้นสุด คริสตชนยังต้องเดินทางต่อไปบนโลกนี้ คริสตชนทุกคนจึงต้องเรียนรู้พระเยซูเจ้าให้มากขึ้น เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตให้เหมือนพระองค์มากที่สุด และสิ่งที่จะทำให้ได้รู้จักพระเยซูเจ้าอย่างถูกต้องที่สุดก็คือ การศึกษาพระคัมภีร์เหมือนที่เราได้เห็นจากอปโล ผู้ซึ่งมีความรอบรู้พระคัมภีร์ มีวาทศิลป์ และสั่งสอนเรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างดีและมีจิตใจร้อนรน แต่ในช่วงเริ่มต้นเขามีความรู้เพียงพิธีล้างของยอห์นเท่านั้น เพราะเป็นเรื่องที่รับรู้อย่างแพร่หลายสำหรับชาวยิวในอาณาจักรโรมัน อปโลคงจะรู้จักเรื่องของพระเยซูเจ้าเพียงเล็กน้อย แต่เขาก็ประกาศสอนด้วยความกล้าหาญในสารธรรมที่เอเฟซัส ดังนั้นเมื่อปริสสิลาและอาควิลาซึ่งอยู่ที่นั่นได้ฟัง ทั้งสองก็ได้ทำสิ่งที่มีคุณค่าต่อพระอาณาจักรพระเจ้าคือ ช่วยอธิบายให้ได้มีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า การกระทำนี้เป็นการช่วยอปโลให้ที่มีความปรารถนาในเรื่องของพระเจ้าและมุ่งจะรับใช้พระองค์อยู่แล้ว ให้ได้มีความเข้าใจเรื่องของพระเจ้าอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น และพ้นจากความจำกัดในเรื่องที่จะเป็นข้อมูลที่จะนำไปสู่การรับใช้ในงานของศาสนบริกร ทำให้อปโลสามารถสอนได้อย่างมีความประสิทธิภาพ ลักษณะอย่างอปโลจึงเป็นลักษณะของผู้ที่ถูกพระเจ้าทรงเรียก เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นบทเรียนแก่เราหลายอย่าง ทั้งการมีน้ำใจดีต่ออย่างปริสศิลาและอควิลา ที่ได้ส่งเสริมผู้อื่นให้ได้เข้าใจเรื่องของพระเยซูเจ้ามากขึ้น และการที่อปโลยอมรับฟังการสั่งสอนของปริสศิลาและอควิลา ทั้งที่ตัวเขาเองมีความรู้มากมายอยู่แล้ว การเปิดใจนี้ทำให้เขาสามารถช่วยเหลือคนทั้งหลายให้ได้รับการอธิบายอย่างกระจ่างชัด และมีผลต่อความเชื่อของผู้ฟังต่อไป นอกจากนี้สิ่งที่เราต้องเรียนรู้และทำตามอปโลก็คือ การสอนและประกาศถึงพระเยซูเจ้าอาศัยความจริงจากพระคัมภีร์ ทั้งหมดนี้คือการดำเนินชีวิตที่ดีของผู้ประกาศข่าวดีคริสตชนจึงต้องเรียนรู้ที่จะรู้ให้มากขึ้นอาศัยพระคัมภีร์ เพราะไม่มีใครที่รู้พอแล้ว เรายังต้องแบ่งปันประสบการณ์แก่กันและกัน ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนในพระศาสนาจักร โดยเฉพาะคริสตชนผู้ฝึกหัดด้วยการเรียนรู้คำสอนเพื่อจะไปสั่งสอนผู้อื่น เขาเหล่านั้นต้องเอาใจใส่แสวงหาความรู้อย่างเต็มที่ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงทำให้เรามีความกระตือรือร้นในการอ่านและฟังพระวาจาของพระองค์ รวมทั้งคำสอนของพระศาสนาจักร เพื่อที่เราจะได้รับรู้ถึงพระองค์และเป็นพยานต่อคนทั้งหลายอย่างถูกต้องที่สุด
โปรดปลงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อพระรักสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด